วิธีการศึกษาตัวอย่างจุลินทรีย์จากสิ่งแวดล้อม Enrichment bias หมายความว่าอย่างไร การคัดแยกจุลินทรีย์จากตัวอย่างสิ่งแวดล้อมนั้น เมื่อทำบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ ปริมาณหรือจำนวนจุลินทรีย์จะได้มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถึงแม้ว่าอาหารจะอุดมสมบูรณ์ประกอบไปด้วยแหล่งคาร์บอนและไนโตรเจน ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากกว่าอาหารที่มีอยู่ในธรรมชาติ ในที่นี้ก็คือในดิน ในน้ำ และในอากาศ ปกติแล้ว การเกิด bias นั้นจะเกิดทั้งในการเพาะเลี้ยงที่อยู่ในอาหารเหลว หรือการเพาะเลี้ยงที่อยู่บนอาหารแข็ง โดยเราจะพบว่าจุลินทรีย์ส่วนใหญ่ที่ปรากฏทั้งบนอาหารแข็งและอาหารเหลวนั้นจะเป็นจุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว จะมีจุลินทรีย์บางส่วนที่เจริญได้ช้า ซึ่งทำให้ต้องทำการบ่มเป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ดังนั้นการคัดแยกจุลินทรีย์บนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ ไม่ว่าจะบนอาหารแข็งหรืออาหารเหลว จึงได้มาเฉพาะจุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมีเพียง 0.1% ของจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดที่จะพบในตัวอย่าง ไม่ว่าจะจากดินจากน้ำหรือจากอากาศเท่านั้น ปกติแล้วออกซิเจนจะเป็นแหล่งของอากาศที่ให้จุลินทรีย์ใช้ในการเจริญเติบโต โดยทั่วไปแล้วออกซิเจนจะเป็นตัวที่สามารถจัดจำแนกจุลินทรีย์ออกเป็นอยู่ด้วยกันหลายกลุ่ม ซึ่งจุลินทรีย์ที่ต้องการออกซิเจนในการเจริญเติบโตในอากาศ เราก็จะเรียกว่า aerobic microorganism ในขณะที่จุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศ เราก็จะเรียกว่า anaerobic microorganism จุลินทรีย์ในธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีจุลินทรีย์ที่สามารถเจริญได้ทั้งในที่มีอากาศและไม่มีอากาศ ซึ่งเราเรียกว่า facultative anaerobe โดยปกติแล้วจุลินทรีย์จะถูกฆ่าตายในอาหารเลี้ยงเชื้อที่เราทำการเตรียมในออโตเคลฟ หลังจากนั้นเมื่อผ่านการออโตเคลฟแล้ว เมื่อทิ้งให้เย็นออกซิเจนก็จะเข้ามาแทนที่ ในขณะที่ออโตเคลฟออกซิเจนจะถูกไล่ออกไปในอาหารเลี้ยงเชื้อ Isolation การคัดแยกจุลินทรีย์เมื่อได้จุลินทรีย์โคโลนีเดี่ยวๆแล้ว เราก็จำเป็นที่ต้องนำมาทำให้บริสุทธิ์ โดยการทำให้บริสุทธิ์นั้นเราสามารถทำโดยการ streak โดยการทำ Simple Streak หรือ Cross Streak บนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ นอกจากนี้เรายังสามารถทำได้โดยการเจือจางจุลินทรีย์ที่ผสมอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์ ที่เรียกว่า Tenfold Dilution เพื่อให้จุลินทรีย์อยู่ในช่วงที่สามารถนับได้อยู่ในช่วง 30-300 โคโลนี นอกจากนี้การนับจุลินทรีย์ในตัวอย่างน้ำ เรายังสามารถใช้วิธี most probable number technique เป็นการเจือจางลงครั้งละ 10 เท่าในอาหารเลี้ยงเชื้อเหลว เพื่อให้จุลินทรีย์นับอยู่ในช่วง 30-300 โคโลนีได้ ซึ่ง MPN จะใช้ตรวจสอบจุลินทรีย์ที่ปนมาในอาหารในน้ำเสียและตัวอย่างอื่นได้ด้วย ปกติแล้วการทำให้เชื้อบริสุทธิ์นั้น เราสามารถทำได้โดยการ streak plate โดยการทำ simple streak หรือที่เรียกว่า cross streak cross streak นั้นจะเป็นการทำการ streak โดยใช้ loop streak มากกว่าระนาบ โดยทำให้เป็นระนาบมากกว่า 3 ระนาบขึ้นไป แผนภาพนี้แสดงการทำ tenfold dilution โดยเราจะเอาตัวอย่างจากธรรมชาติมาใส่ในอาหารเลี้ยงเชื้อ enrichment culture จากนั้นก็จะทำการเจือจางลงในสารละลายเจือจางซึ่งมีปริมาตร 9 มิลลิลิตร ซึ่งสารละลายเจือจางอาจจะเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อหรือน้ำกลั่นปลอดเชื้อก็ได้ โดยปิเปตตัวอย่างจาก natural sample ใน enrichment culture ปริมาตร 1 มิลลิลิตร ใส่ในหลอดสารละลายเจือจาง 9 มิลลิลิตร 1 มิลลิลิตร ความเจือจางในหลอดที่ 1 คือ 10 กำลังลบ 1 หรือ 1 ส่วน 10 จากนั้นปิเปตจากหลอดที่ 2 จากหลอดที่ 1 ไปหลอดที่ 2 1 มิลลิลิตร ความเจือจางในหลอดที่ 2 คือ 10 กำลังลบ 2 และเจือจางไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 10 กำลังลบ 6 จากนั้นเราก็จะนับจำนวนจุลินทรีย์ จะเห็นว่าการนับจำนวนจุลินทรีย์ถ้ามากกว่า1,000เซลล์หรือ10,000เซลล์ เราจะเรียกว่า too many to count มันนับไม่ได้ เนื่องจากมันเกินปริมาณจุลินทรีย์มันเกิน 300 โคโลนี ในขณะที่ plate ที่ C เป็นช่วงที่นับได้อยู่ในช่วง 100 โคโลนี ในขณะที่ plate ที่ D นั้นนับได้ 10 โคโลนี ซึ่งแปลผลว่า too few to count น้อยกว่า 30 โคโลนี เพราะฉะนั้นการคำนวณเราจะใช้ plate ที่ C 100 โคโลนีมาใช้ในการคำนวณ การคำนวณ จำนวน Colony Forming Unit ในตัวอย่าง 1 มิลลิลิตรหรือในตัวอย่าง 1 กรัม ถ้าเป็นตัวอย่างดินก็คือ 1 กรัม ถ้าเป็นตัวอย่างน้ำก็ในตอบเป็นหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะคะ โดยคำนวณได้โดยปกติแล้วในการทำ spread plate หรือ pour plate เพื่อนับ viable cell หรือเซลล์ที่มีชีวิตนั้น เราจะต้องทำมากกว่า 3 จานขึ้นไป เพื่อนับจำนวนโคโลนี เอาค่าที่อยู่ในช่วง 30-300 โคโลนีมาบวกกันในแต่ละจาน เป็นค่าเฉลี่ยจำนวนโคโลนีที่นับได้ต่อจาน หารด้วยระดับความเจือจาง ในหลอดที่เรานำมาใช้ในการคำนวณ แล้วคูณด้วยปริมาตรที่ดูดมา ตัวอย่างเช่น วิธี spread plate เราดูดมา 0.1 มิลลิลิตร ในขณะที่ pour plate เราดูดมาปริมาตรทั้งหมด 1 มิลลิลิตรนั่นเอง การทำ pour plate หรือ spread plate สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ ซึ่ง pour plate และ spread plate นั้นเป็นวิธีการเพื่อที่จะใช้ในการนับจำนวนจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่เรียกว่า viable cell ที่ปรากฏบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ โดย spread plate นั้นจะปรากฏที่ผิวหน้าจานอาหารเลี้ยงเชื้อ ในขณะที่ pour plate ปรากฏโคโลนีจะปรากฏทั้งที่ผิวหน้าและในเนื้อวุ้น โดยขั้นแรก pour plate นั้นเราจะ pipette สารละลายตัวอย่างปริมาตร 1 มิลลิลิตรลงในจาน sterile หรือจานปลอดเชื้อ จากนั้นเราก็จะเท อาหารเลี้ยงเชื้อที่หลอมละลายอยู่ใน water bath ลงไปปริมาตร 18-20 มิลลิลิตร แล้วก็ทำการหมุนวนเพื่อให้อาหารเลี้ยงเชื้อผสมกับ ตัวอย่างของเชื้อที่เรา pipette มา 1 มิลลิลิตรนะคะ ทิ้งให้ agar แข็งก่อนที่นำไปบ่ม ในขณะที่ spread plate เรา pipette สารละลายตัวอย่างมา 0.1 มิลลิลิตร เราใช้ spreader หรือแท่งแก้วงอหรือแท่งแก้วสแตนเลสเกลี่ย สารละลายแขวนลอยของเชื้อบนผิวหน้าวุ้นให้รู้สึกหนืดๆจากนั้นเราก็นำไปบ่มบน ตู้บ่ม MPN เป็นวิธีการตรวจนับจุลินทรีย์จากทั้งตัวอย่างดินหรือตัวอย่างน้ำก็ได้ โดย MPN นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน หลอดละ 3 เซต หลอดละ 5 เซต หรือหลอดละ 7 เซตนะคะ ตัวอย่างที่ยกในที่นี้คือหลอดละ 5 เซตที่ให้เห็น โดยเราจะ pipette สารละลายตัวอย่างแรกคือ undiluted คือไม่เจือจาง ในขณะอันที่ 2 คือเจือจาง 1 ต่อ 10 อันที่ 3 คือสารละลายตัวอย่างเจือจาง 1 ต่อ 100 นะคะ โดย pipette inoculate ปริมาตรสารละลายตัวอย่าง 1 มิลลิลิตรลงในแต่ละหลอดการทดลองนะคะ โดย มี phenol red เป็น indicator นะคะ จากนั้นเมื่อ pipette สารละลายตัวอย่างเสร็จแล้ว เราก็นำไปบ่ม ผลจะปรากฏคือจะเปลี่ยนสี นะคะ ถ้าจุลินทรีย์เจริญและสามารถใช้แหล่ง carbon source หรือไนโตรเจนในอาหารเลี้ยงเชื้อได้ก็จะเปลี่ยนสี indicator กลายเป็นสีเหลือง เกิดขึ้นนะคะ ในบางการทดลองอาจจะมีการใส่หลอดดักแก๊สเข้าไป มีแก๊สเกิดขึ้นในหลอดดักแก๊สก็คือให้ผล positive นะคะ จากเซตที่ 1 ใน 5 หลอดแรกจะมีผล positive 4 หลอด 5 หลอดที่ 2 มีผล positive 2 หลอด และ 5 หลอดสุดท้ายมีผล positive 1 หลอด ผลที่เราอ่านคือ 4 2 1 เราก็นำไปเปิดตาราง MPN โดยเราได้ปริมาณเชื้อ การคำนวณนั้นจะเท่ากับปริมาณเชื้อจากตารางที่เราเปิดได้ คูณด้วย dilution factor ของระดับความเจือจางที่อยู่ตรงกลาง จากนั้นในการคัดแยกจุลินทรีย์ Axenic culture ก็คือการเพาะเลี้ยง ในกรณีที่ การเพาะเลี้ยงที่ ไม่ต้องการอากาศ ซึ่งการเพาะเลี้ยงแบบที่ไม่ต้องการอากาศนั้น เราจะตรวจหาจุลินทรีย์ได้ยังไง เราก็สามารถตรวจหาจุลินทรีย์ได้โดยการ